หนองคายครับผม สบายดีไหมครับสบายดีไหม ใครสบายดียกมือขึ้นครับ เยี่ยมมาก นะครับวันนี้นะฮะเรามาร่วมพลังกันนะครับในเรื่องของยาเสพติดนะฮะมีใครที่ห่างไกลยาเสพติดบ้างครับยกมือหน่อยแล้ว แล้วคนที่ไม่ยกอ่ะ ยุ่งใช่ไหม นะฮะก็หวังว่าทุกคนนะครับจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับวันนี้มันเป็นวันที่ดีมากๆนะครับเป็นวัน ยาเสพติดโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอรณรงค์ทุกคนละกันนะครับน้องๆข้างหน้า รักพี่รุจไหมครับ ถ้ารักพี่รุจนะฮะก็ต้องห่างไกลจาก ถูกต้อง นะครับ เอาว่ากันต่อนะครับก่อนที่จะร้องเพลงต่อนะขอคุยก่อนแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสมาที่หนองคาย รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่า แฟนๆเยอะมากนะครับไม่รู้ว่ามาดูใครมาดูใครบ้างครับวันนี้ เดี๋ยวพี่ๆแฮงแมนข้างล่างเขาจะเสียใจนะ ดูแฮงแมนป่ะครับวันนี้ นะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับต้องบอกว่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับแล้วก็ยินดีที่ได้เจอกันนะครับ อะไรนะ ข้างหน้านี่หายใจออกไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ชื่ออะไรครับ เอาจะแยกใหม่แล้วละนะฮะ ขอบคุณมากนะครับก็ ตะกี้นี้นะฮะเราได้ยิน ศิลปินท่านหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่า รุจเคยฟังเพลงเขานะครับตอนประมาณอยู่ปี2ประมาณ6ปีที่แล้ว นะครับหลายปีที่แล้วซึ่งผมก็จำได้ว่าผมร้องเพลงเขาได้ด้วยนะครับตะกี้มีเพลงอะไรบ้างนะ ของพี่อาหลังชื่อเพลงชื่ออะไรบ้าง ใครบ้า ใครบ้า พี่รุจบ้าเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ตะกี้เราฟังไปแล้วนะครับหลายๆเพลงของพี่เขานะครับต้องบอกว่า แต่ละเพลงเนี่ยก็เพราะมากนะครับแล้วก็ ผมกลุ้มใจทุกครั้งนะครับที่ได้มีโอกาสร้องเพลงหลังจากวงที่เป็นแบนด์นะครับเพราะว่า วันนี้เราไม่ได้พกแบนด์ของเรามาด้วยนะครับไม่ได้พกวงมาด้วยนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นรองเรื่องความมันนะครับไม่รู้ว่าทุกคนพอจะให้โอกาสหรือเปล่าให้โอกาสไหมดีมากถ้างั้นฟังเพลงช้าก่อนแล้วกันตะกี้ใครบอกว่าอยาก